เอาละมาดูกันดีกว่าว่าจะเป็นยังไงเอาไม่ไกลโทษทีเอาสิว่าจะเป็นยังไงพี่เอาไอชามานะรอบเนี้ย ไม่ได้เปลี่ยนตัวละครอื่นมา แป๊บหนึ่ง โอเคขึ้นละ ดูซิว่าจะเป็นยังไง จะได้สวดทำพิธีไหม ภาพแปลกๆหน่อยนะพี่ก็ปรับแล้วแต่ว่ารู้สึกมันจะมีภาพมีปัญหาน้อยหน่อยเนาะ ถ้าคนนั้นจะเห็นเอ็นจะแหลกนะโทษทีแล้วกัน ได้ด่านอะไรเนี่ยขอฟังเสียงก่อน โอ้โหด่านนี้โอเคเลย ยุกสบาย ก็สบายเลยถ้าเปิดประตูไว้นะ วิ่งดิวิ่งเร็ว วิ่ง
ก็ป้าสวัสดีค่ะทุกคนเบอร์ช่วยได้ค่ะมาแล้ว อ้าว
โอ้ยอย่าวิ่งแหลกสิ
ที่นี่มันที่ไหนอะ
มักจุดทำพิธีจุดแรกก่อน ไม่ประตูตรงนี้เสียไป วิบหายแล้วเห็นมันเห็น เข้าตู้ก่อนเลย
ไอซ่าอยากออกจาก
เปิดก่อนเลย เปิดกล่องทำพิธี อ่าเจนโดนละ
จริงๆแล้วในฮาเลม
ของโยนไปก่อน ตรงนี้ไม่ถูกทำลายก็ไม่มีปัญหานะ ไปอยู่
หนูมาช่วยแล้วค่ะ
วิ่ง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  อย่ามาตอนนี้สิ
ของไอชาใครก็ได้ช่วยด้วย
ไปแล้วไปนู่นแล้วไปนู่นแล้ว ปักใหม่ปักใหม่ดวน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  เร็วหน่อยเร็วหน่อย
อย่ายอมแพ้นะ
มันตามมา โดนหนึ่งที เฮ้ยโดนโอ้ไม่ทัน แม่รู้ดีด้วยนะ มีอันนี้ว่ะ เห็นละ ต้องทำลาย เป็นต้องทำลายอยู่แล้ว ตามมาตามมาฆาตกรตามมา
ชีวิตไอชาเถอะค่ะ หนูมาช่วยแล้วค่ะ
ไกลอยู่ไกลอยู่ โอ้โหไม่ แหมมันทันนะ ทันก็เอาไป สวย นิดเดียว ไม่ทันโดดทันอยู่ โอ้ไม่ทัน แต่อย่างน้อยกี่ทันนะอะ โธ่เพื่อน อ้าว ไม่ได้เสียงสุดแล้วเนี่ย เสียงเบาๆหน่อยนะทุกคน พี่ พี่ไม่รู้ เราเตรียมวิธีไว้ท่าน ตรงข้าง ตรงอีกข้างบนจุดหนึ่งละ โซนเหรอ ที่ใส่เสียนะเนี่ย ถ้าโซนนี้ช่วยไม่ได้ ถ้าโซนนะช่วยช่วยไม่ได้ยังไงก็ช่วยไม่ได้ ถ้าเพื่อนเราบอกเพื่อนได้ ยากเลยทำ ฆาตกรโซนเลย โซนเลยอะโซนเลยฆาตกรโซนแล้ว อย่างเงี้ยช่วยยาก โอ้โห กด skill ใส่อีก เจนนะเกิดได้ไม่มีปัญหาหรอก ตาย โอ้โห นี่ใส่เสียมาก เจออย่างนี้ก็จบเกมเลยแท้เดี๋ยวพี่แถมให้อีกเกมนึงแล้วกันนะ เจอเกมหน้าแล้วกันโชคดี มาละ มาละ อีกเกมหนึ่ง มาแล้ว มาแล้วอีกเกมหนึ่ง เมื่อกี้มันเกินไป เจอเฝ้าแบบโคตรน่าเกลียดเลย แต่ก็เข้าใจเนาะ ถ้าไม่เฝ้าแม่งช่วยไม่ได้ ไม่ฆ่าใครไม่ได้จริงนะ พี่ก็ต้องโซนเหมือนกันนะ พี่ก็เข้าใจ แต่ว่าอย่างนั้นมันก็น่าเกลียดเกิน เพื่อนมันรอจังหวะช่วยแต่ช่วยไม่ได้ไง มันหาจังหวะช่วยแต่ช่วยไม่ได้อะ เอาละอีกเกมหนึ่งเป็นไง ไม่เดินสักทีดิ เกลียดตรงที่ว่ามันไม่เดินให้สักทีเนี่ยแหละ ชั้นนอก ข้างนอกแน่ๆเลย นั่นไง ภาคแปลกๆหน่อยนะทุกคน ชั้นบน น่าจะเป็นเบล ใช่ใช่เบล วิ่งกระจ้าระหว่างสองตัวเลย โอเค ตรงฝั่งนู้นเหรอ เจสซี่โดนสองทีเจ็บเลยเหรอ ตรงนี้ไม่ work ทำพิธีตรงนี้ ตรงนี้มีไหม ไม่มี โอเค ตรงนี้มี ฝากไว้ก่อน ให้กูดาว skill เยอะๆโอ้โหจันไอ้เหี้ยแล้วไม่เห็นอย่างงี้สิจันเว้ยเจอจันว่ะจันนี่ตาบอดไม่ได้มั้งหรือตาบอดได้อยู่แต่ว่านะมุมยากอะเดี๋ยวมาตรงนี้เลยขาดทูบเออขาดไอ้หมุด
พุทธยามาพัฒนาภักสัจจะสัพเพเทวะปีศาจเจวะอารักขทปิยะคัจฉันตาลปตังทิสวะสเพขาปเรนติสกัสสะวชิราวุธัง
ช่วยสดเลยช่วยสด จะได้เร็ว กดผิดอะโทษทีไม่ได้กดนานไม่ชินเอาใหม่เอาใหม่ไม่ได้กดนานลืมไปหมดเลยเล่นฆาตกรอย่างเดียวเลยไม่ได้เล่นผีเล่นเล่นเล่นฆาตกรอย่างเดียวเลยไม่ได้เล่นคนเรียบร้อยหนึ่งสี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ สวดคนหนึ่งมีอะไรต้องสวดคนหนึ่ง มีต้องสวดคนหนึ่งเพื่อบัฟ จันโซนจริงด้วย เดี๋ยวไปตรงนี้กัน เร็วหน่อยเร็วหน่อยเร็วหน่อยวิ่งเร็วหน่อย ทุบต่อเลย ต้องการยานะ สายสิญจน์เอามาทำไมเนี่ย อันตรงนี้แล้ว ลายถาวรหนึ่งลายนั่นไง อุ้ยโดน โอ้โหไม่ทัน หลบไม่ทัน โอ้โหตายหมดเลย ไม่ทำไมชุบนะตายแล้วน่ะ โอ้โห เพื่อนรอดแล้วเจ๊ไม่ชุบ จบแล้ว อีกเกมหนึ่งเป็นเกมที่อีกเกมหนึ่งเลย เออตาย ตายแล้วนะยามนะตายเรียบร้อย ชัวร์เลย คือไม่ชุบ ไม่ชุบไง คือพลาดแล้วไง มองก็รู้เลยเนี่ย ตาย ตาย ชัวร์ไงก็ไม่รอด ชัวร์เลย เกมแรกโดนแคมป์ โดนฆาตกรแคมป์ เกมนี้โดนฆาตกรไล่สุด ไม่รอด แหม ไม่ฟันด้วย โดน เรียบร้อย เต็มเต็ม เรียบร้อย ขีดสี่ สุดๆเหมือนกันนะ นี่สุดๆแล้วอ่ะ เดือ เรียบร้อยเลย ไม่แย่ ไล่สุดแล้ว หนีสุดแล้ว อ๋อ ก็ว่าอยู่ทำไมไล่ ไล่จุดได้ นี่ไง เปิร์ก ไม่แย่ ไม่แย่ โอเคอยู่ แต่เพื่อนไม่ชุบอะ นายยามต้องมาชุบเลยจังหวะนั้นอะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย